ครับผมตอนนี้กำลังเร่งส่งงานลูกค้าครับตอนนี้เป็นชุดหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับผมครับ วันนี้ก็เร่งทั้งหน้าร้านครับดูครับลูกค้าครับแบบจริงจังครับนั่งคุมทุกระเบียบก้าวครับผมลูกค้าครับผมครับใจรักมากครับผมครับ วันนี้ก็มีทั้งหน้าร้านมีทั้งชุดสามหมื่นเก้าสองชุดครับแต่สามหมื่นเก้าอาจจะได้เป็นชุดไปก่อนตอนนี้เพราะว่า power ผลิตไม่ทันครับตอนนี้กำลังเร่งงาน power ให้ครับผมครับ power ตระกูล เอ บี หกร้อย เอ บี แปดร้อยครับผมเราผลิตไม่ทันจริงๆครับตอนนี้ออเดอร์เครื่องเสียงบ้านก็ กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับผมครับยังผลิตไม่ทันเหมือนเดิมอีกต่อไปครับผมครับ นี่เป็นชุดขายดีครับขายทุกวันครับหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับขายทุกวันครับ วันละสามสี่ชุดครับชุดนี้ถือว่าได้รับแรงตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็เป็นหนึ่งชุดครับชุดนี้ก็สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยชุดนี้ครับลูกค้าวันนี้ลูกค้าก็เราเองที่หน้าร้านนะครับผมครับตัวนี้ก็กำลังใส่ดอกลูกค้าก็เปลี่ยนดอกเป็นโครงหล่อครับตามจริงเป็นโครงปั๊มลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นดอก TRUMP ครับ
งมหาราง หารางขึ้นใดกะวางป้าบ่มีเขาหยอกเย้าเหงาล้นคืนคง ปิดบ่อมุมสิคอยยังยังหูเสียงประตูคอยดังกับบ่ครั้งเลยนั้น
จดหมายสามซองครับผม จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงองเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นคำจำไม่อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่
ทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค นี่ร้านเราทดสอบวันนี้ mix ไปนะครับ mix ก็เป็นตัวคุ้มพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมพวก mix ครับ ใน mix ก็นี่สี่ช่องไม้สี่ช่องขยานครับสามารถรับไม้ได้สี่ช่องครับ สามารถรับโทรศัพท์ได้สี่ช่องคือกันครับเลือกให้เสียบช่องใดครับหรือต้องการใหญ่กว่านี้ก็ต้องเพิ่มเงินครับ <laughs> ตัวสีเขียวคือ balance ครับ balance ซ้ายขวาทดสอบทดสอบ แต่ตัวนี้เขา balance มาได้เพราะว่าเขามี power แท่นเดียวครับผมครับนอกจากเขาให้เพิ่ม power เป็นสองแท่นครับค่อย balance ได้ ตัวต่อมาครับเป็นเอฟเฟกครับ เอฟเฟกเอฟเฟกเขาทบมาสีสมมุมนะครับเอฟเฟกนี่เป็น master effect นะครับเขาต้องเล็งไว้ตลอดเขาต้องการใส่เอฟเฟก เช็คเช็คนี่ครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกครับผมครับและการเปลี่ยนเบอร์เอฟเฟกสมมติเจ้าว่ามักเอฟเฟกมักเอโคครับเขาก็หมุนหมุนได้เลย ทดสอบทดสอบทดสอบนี่เอโคมันก็ประมาณนี้ทดสอบทดสอบทดสอบ มันก็ม้วนเอฟเฟกเอฟเฟกก็เป็นเสียงรุ่นใหม่ครับ เช็คนี่ครับเอฟเฟกก็ม้วนขึ้นครับ เบสหน่อยเบสหลายครับ
ไอ้ผู้คอยไปไปจอยปาดไปเย็นละสมต่อสังคมไปลงลมที่ไหนอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเมาในนอนมือกันนะคนเคยส่งสักกันยังไงเจ้าอยู่นำตะกูสแกมแทนขอใส่
นี่เบส นี่ครับ อันนี้โทนกลางครับ อันนี้กลางฮอน นะครับ มีครับมีมีครับในงานมิกด้วยครับหลักๆก็สักนี่แหละมิกครับผมครับ
ปล่อยกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ก็เป็นดังผ้าแพรวาหอยซับน้ำตาผู้สาวหลังน้ำชีพอที่แล้วเขาหลังมันกลุ่มพอที่เขาหลังมันทุ่มมาละซุ่มแล้วมาละทุ่มมาใส่ปลาหลังคนละคนคอยอยู่ไกลพอให้แม่นสักคำเขาหัวใจดำและที่ทำได้ไม่เป็นไรละพี่ชายไม่บ้า หยุด